ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมนี่แหละครับส่องสายฟ้าพารวยนะครับ ผมมื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดปู่ประตูชัยนะครับ มาตามมือเลขติดเลขวิ่งของเพิ่น ตั้งแต่เขามาวัดเพิ่นบ่ทันพลาดจักเที่ยเลยเนาะครับเลขติดเลขวิ่งเพิ่นเข้ามาตลอดครับ แต่ว่าจับคู่บ่ถูกเนาะครับ
ครับท่านผู้ชม
ผม
เอา
เอาเป็นว่า ไปรับชมรับฟังนำกันเนาะครับ ว่าปู่สิให้จังไดงวดนี้
ค่ะ
ครับ ผมไปนำกันเลยเนาะครับ ผม
เลขติดเพิ่นบ่ทันได้หลุดเคยพลาดเด้ ตั้งแต่เฮามาทำข่าวมันบ่สายฟ้า
ทำบุญกับเพิ่น
ฮะ
เข้าตลอด
เขาตลอดแล้วก็ บอกเลยว่าตั้งแต่ทำคลิปมาน่ะเลขสองตัวเพิ่นเลขวิ่งเพิ่นยังบ่หลุดจักเที่ยเพิ่นให้มาสามตัวแต่ว่าเลขเพิ่นจำจับคู่บ่ถูกมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสมาตามให้คือว่าปู่ประตูชัยแล้วก็ปู่ร่มไทรที่เคยมาตามงวดที่แล้วนั่นเพิ่นก็ให้เก้ากับสี่มันออก09กับ42งวด01อาจารย์อื่นๆนี่ให้7กับ8ปรากฏว่าไม่มีค่ะ มีที่นี่ที่เดียว0กับ1วันนี้ปู่ก็ให้มาสองตัว แต่ว่าแนวทางเพิ่นนี่บอกเลยสุดยอดมากตั้งแต่เทศคลิปมามีอาจารย์นี่เด็ดกว่าหมู่ในย่านนี้นะฮะ
ปู72เด้
ปู่72ก็เด็ดเหมือนกันแต่ไปคำนวณ
แต่ว่าหลายตัว
ใช่เราไม่
ของเพิ่นหกตัว
สำหรับเลขที่เป็นเลขวิ่งติดจริงๆน่ะ ทุกคนมันเป็นสูตรเดียวกันหมดแล้ว เราไปทำสำรวจมาแล้ว แต่ว่าปู่เนี่ยมันเป็นอีกสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งเนี่ยที่เราจะเข้า เดี๋ยวเราไปฟังกับปู่กันเลยเนาะใครสนใจครีม แล้วก็สบู่เจ๊แดง แล้วก็เหรียญเช่าบูชาที่
ทำบุญสร้างศาลานำเพิ่นนี่สร้างพันหนึ่งว่างั้น
ใครจะสร้าง บ่
ปู
เติมเลขสองใจ
พอเต็มรถเลขวิ่งปูเขามาตลอดเด้แต่ว่าต้องถาม
อืม อืม
บ่พลาดได้เรียกวิ่งนี่
ปูเพิ่น ต้องถามปูนะ
เออ อืม
นี่บอกงวดก่อนบอกปูนี่
เมื่อก่อนเขา 6006 เนี่ยแม่
16 พฤษภา โอ
เออนี่
ให้บ่คือหมู่เด้
้ เอา
อืม
เขาผู้เดียวเลยงวดก่อนนี่
วิ่ง0กับ1มาผู้เดียวเนาะ
อืม
พุ่นตั้งแต่พุ่นงวดพุ่น
เอาเจ๊แดงมาแล้วก็ให้แม่นๆเด้อบัดนี้
ก็เริ่มเติมสองว่ะ
ค่ะ
บัดนี้
งวดพุ่นเนี่ยปูพุ่นตะเริ่มพุ่น
เพิ่นที่ละแม่ไป พูดใช้อีกกันนี่
นี่ งวดนี่
ใช้อีกนี่
เนี่ย
งวดใดนี่
มันออกกัน 90นี่ล่ะนะทั้งบทนะ
ใส่ละ 90
นั่นก็
เรียกติดเพิ่นไหม
อ๋อ
มันมาน้ำกันนี่
มากัน
9 940
ค่ะ
อืม
มันติด
มันมานำกัน
มันมา09กับ42
ดิเพิ่นก็ให้เลข
จับคู่บ่ถูก
เพิ่นจับคู่บ่ถือ
อืม อืมเจ้าครูบ่เคยถือ
โอ้พอดีละเอา
แต่ว่าเลขวิ่งนะ
งวดว่าหันจับคู่ถูกเนาะเป็นตัวกลับ
วัน นี้ ครับเอาเด้อคือว่าอยู่
งวดนี้บัดนี้ เอางวดนี้
แอนแอนแอนนั่น
อันนี้เพิ่นจับคู่ให้แล้ว
โอ้ โอ้ อยากตบมือเด้อบัดนี้
เลขติดมี6มี7มี8
ตาดีได้ตาไปเสีย
แต่ว่า6กับ7เด็กวิ่งเพิ่นนะแม่
ว่าบันละย่าย
ให้ปูบอกให้ฟังรวบ FC เพิ่นอยากฟังเสียง
บัว
บ่แต่
จะฟังตั้งแต่นี้เลยนี่อันนี้หางผาป้า อันนี้หางยอดร่วมเงินราเข้ากันพอดีเลยกับซุ่มนี่
973
เลขสเตเด่นแต่ฟ้าเอ้ย6 7 8แล้วสิมาบ่มากระดำแล้ว
มันมาน้ำกันตัวปู่ มันมาน้ำกันได้นี่สเตียด
บ่มากระตำแล้วเนาะมากระตำแล้ว
รูปแบบนี้นะ
69นี่เลขดัง79เลข ปอเปียะฝัน73เลขเจ๊แดง64เลขล็อก
เนี่ย
93993นี่ก็เลขล็อก
เอาคือเขาเบิดแต่จังสี่ก็เด้
เขาเบิด 73กับแมนเลขล็อก57กับแมนบัดนี้อ้าว69กับแมน
สาม
39กับแมน
สามเก้าเก้าสามหัดมันก็ซื้อ93ไรเนี่ย
อืม ไอ้
หัด
96กับแมนถูกก็เลขล็อกเบิด1 2 3 4
48ก็เลขติดพ่ออยู่ คันนี้แปดน่ะ48ตัวเดียว
แมนเส้นชยาก็ติด4นี่ก็ถือเลขล็อกเด้นี่
64 เนาะ
นี่ก็ถือเลขล็อก บ่ล็อกแต่ 79ตัวเดียว
นี่
ค่ะ
นอกนั้นตรงเบิดกับ71บ่มี79 บ่มี
ถ้าผู้มักเจ็ดเก้าด้วยแม่
บ่ปู
ค่ะ
ซื้อไว้หลายแล้วล่ะ 79
เจ็ดเก้านี่ตัวอะไรเลยเจ็ดเก้าเจ็ดเก้ากับแปด
แต่ว่าถือ ซื้อตั้งแต่อันนั้นได้ล่ะ
เจ็ดเก้ากับแปดสี่นี่
ซื้อแต่ 97ได้ล่ะปู
ค่ะ
หืม กลับไปน้ำได้ไหม
97 หลาย
กลับไปน้ำนี้
เงียนเนาะ
ใต้ดินบ่ทันได้ซื้อเลย
อันนี้มัน ผู้เฮ็ดไว้บนเป็นบนล่างเป็นล่างสิดิ ก็จะอาจจะทั้งนี้มาเป็นนั่นก็ได้
ที่จริงตัวเดียวกันเนาะปูเนาะ
ตัวเดียวกันนั่นแหละ
แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
เขาทุกงวด
แต่ว่าไปเบิ่งเลขวิ่งฟู่คุณมันเข้า
กันนี้
เอาเลขติดปูสองตัวหนึ่งบ่หรือสาม
เพิ่นให้นั่นดิแม่
ก็ 6 7
6 7 8สเตท
6 7 8 ข้างเทิงบ่
8 บนล่าง
เลขติด
วันนี้ก็
อ๋อ
มี ผู้ดึง
6กับ 7
วิ่ง 6กับ 7
ลงมา6 กับ7ถ้าผู้มักเจ็ด
บน
เด่น7งวดที่แล้วเพิ่นเด่น 4แม่งวดนั้น
เน้นเจ็ด
บ่ออก 4 2บ่
เพิ่นก็มันออก 42
เด่น
อ๋อ
ค่ะ ออก
มันนึงว่าหนึ่งหันมันเด่น0กับ 1
7 นี่บนหรือล่างปู
ค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างบ่
ผู้ว่ามันมัก ผู้มักล่างเด้อ
เขาเจ้าว่าดับล่างเพราะเขาเจ้าเด่นล่างก็ดอ7นะ
งวดก่อนก็ว่ามันดับเบิดนั่นแหละ
แม่นอยู่บ่มันเด่นนำกันเห็นบ่
มันเข่าผู้เดียวนะ
แต่ว่าตามจริงๆแล้วเลขปูนั่นเลขติดเราบ่หลุดจักเที่ยเด้แม่
บ่
บ่ต้องไปเชื่อเจ้าอื่นเด้
อันนี้ 6กับ 7บ่6 7 8 บ่
แม่น
6 7 8นี่บ่รู้ดอกแม่
เขามาตลอดเลยแม่
8ก็สิมาคือกันบ่ปู
ต้อง 6 7
กำลังน้อยเด้
ก็บอกบ่ถือกำลังหน่อย
กำลังหน่อยมี 48ตัวเดียวเนาะ
กำลังหน่อย อืม
เขาแต่เขามาใหม่ๆบ่เด้เลขติดนี่
บ่
อืม
แต่ว่าเพิ่
บ่หลุดจักเที่ยเลยนะ
เอา
นจับคู่บ่ถูก
แต่ครูบ่ค่อยถือแม่
จันกระบอกเนี่ยนะ
มีแนวทางดีคือปู่นี่ล่ะ ปู่ลมไส้นี่ล่ะเพราะว่าเลขติดนี่มาตลอดเด้
มันไปเรื่อยๆนะมัน
แม่น
เต้า
6กับ7 ตรงมา
นะครู
มันก็เข้าเลขล็อกบ่ได้6กับ7นะ
แต่ว่าน้องหันมีอัน
3ก็มีแต่ 3993กับ7337แค่นั้นค่ะท่านผู้ชม
มีเขาจริงครับครู มีเท่านั้นล่ะมัน
เนาะ
งวดที่
ถามมา
ที่เข้ากัน
แล้วก็เจ้า7 กับ8ดังเพิ่นปู่ให้0กับ1เนาะซั่นข้อยสิเอาของปู่ไปใส่บ่ มันออกกัน
เอาไปเปรียบเทียบกับเลขล็อก
ว่าเขาจับเขาบ่ได้คู่ซื่อๆมันออก
ได้เลย
คันเฮามีตัวใดตัวเด็ดตัวหนึ่งมาจับใส่เลข
06กับ 21
แม่นอยู่
ติดตัวไหน
นั่นน่ะแม่
คันมีเฮามีเด็ดตัวหนึ่งเด้มาใส่เลขติดแล้ว
คัน
นั่นงวด
นี่
6474เลยแม่
อืม
ของพ่อไหม
อืม
อาจารย์ทยาเด่นเนื้อใน4ข้างล่าง
สี่ล่าง
เมื่อก่อนมันก็เข้า
4 กับ 3
74 74ว่าซั่น
อยู่
พี่แต่วันที่ 16พี่
74
ก็มันที่ 16 หาเรียบร้อย
นี่เด้นี่เด้
มันวิ่ง1กับ2
<laughs> ก็นี่ล่ะนี่ล่ะ
ค่ะ
มันวิ่ง 1กับ
หาดีนำเพื่อนค่ะ
ก็เอาไปวิเคราะห์กับอันซุมนั่นล่ะค่ะปู่
2มันกับ 1กับ 2กันไปออก19
ค่ะ
มันบ่มี นี่ตัว บานอยู่ตัวมาเนี่ยมันมา ตัวนี้
นี่มันยังเข้ายังเตรียมนี่
นี่เลขวิ่งเพิ่นได้แม่
วิ่งนี่เลข
แม่นทั้งล่าง
บ่หลุดเด้
ติดนี่
ทั้งบน
ค่ะ
4209
ค่ะ
ถ้าตัวนี้มันมาตัวนี้บานนี่มันมา09กับ42บานนี้ มันมาเฮ็ดตัวนี้ นี่มันกัน
เก็บออกใส่กันแล้ว
0 015
เบิ่งเอามือออกด้วย
015เอาสองมาใส่กัน 012ดิ
อย่าลูกเด้อมันสิต่ำ
ก็ยังบ่เว้าใส่อัน
เก็บออก 0153ตัวเนาะปูเนาะ
012
เว้าใส่สายฟ้าอยู่เรื่องเอาสองใส่นี่ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
โอ
คันเอาส้องใส่หันก็สิ
หามันมาสองตัวที่ข้างหน้าค่ะเนาะปูเนาะ
<laughs>
งวดนี้วิเคราะห์งวดนี้ละปู วิเคราะห์งวดนี้ไหลมันถือ
นี่ละล่าสุด เอา
นี่ที่ของอันนี้ล่ะ
อันนี้
แต่ว่า
คืออ้าวเซียนชายาซื้อตัวนี้ที่มื้อเช้านี่
ศูนย์
เดือน บ่มื้อคืนเพิ่นซื้อ0กับ73บัดนี้มื้อเช้าเพิ่นมาซื้อ973กับ673 ซื้อนำแม่เทียนน่ะ
พอเก้ากับหกตัวเดียวกันเนี่ย
แม่นเพิ่นซื้อนำแม่เทียนอยู่หน้าบ้านมื้อเช้านี่
เส้นเถอะก็
สิแม่นเพิ่นฝันดีเซียนชายา
ซื้อหลาย
พ่อเดือนจะกาว
ค่ะ
อืม
มันเคยถือสามตัวไหมครู
เอองวดก่อนมันถูกสามตัวอัน012นั่นน่ะ
อืม
สิแม่นเพิ่นฝันดีเพิ่นมาซื้ออีกน่ะ
อันนี้มันเป็นหางยอดผ้าป่าเขาเจ้า
ค่ะ
ของบุญใหญ่เฮานั่นหั่น
ค่ะ
อันนี้มัน ยอดรวมทั้งเบิด ได้973 บาท
ค่ะ
ตรงกับเลขธูปแม่ใบเนาะ
เออ
973ตีปู เลขร่วมสุด
96669ก็หาจับตามองเลยเนาะ
เลข 900,000 กว่า
ค่ะ
ปลายมันน่ะ973
อ๋อ
973เอาท่านผู้ชมมันตรงกัน
ถ้าผ้าป่าพิเศษนั่นมันได้
โอ้เลขงามเลย73นี่ซื้อไว้เด้อ
300,000
ค่ะ
นี่37นี่
แต่ว่าเลขวิ่งปูกับหกกับเจ็ดเนาะปูเนาะ
เอ้ยเอา
เออ
ค่ะ
เปี้ยซื้อไว้เยอะ
วันนี้เจ้าของก็คือว่าซื้อ
เออ
บอก
ซื้อจังไดมันบ่ถูกหรอก
75อันนี้57เนาะปูเนาะ
นั่น เดี๋ยวสั่งแล้ว
ตั้งแต่ถูกมานี่สามตัวนี่บ่ถูกอีกจักเที่ยเลย
เอาท่านผู้ชม
ผมจะไปหาสืบเลขสามตัว
แคปหน้าจอไว้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกัน
อืม
วิเคราะห์ใส่กับเลขของเจ้าอื่น แต่ว่าวิเคราะห์
แม่นอยู่
ก็เรียก
ไปมองที่เลขล็อกเนาะค่ะเนาะเข้าไปดูเลขล็อกได้แล้วมาเปรียบเทียบกัน
เอา เจ้าแม่ตะเคียนเพิ่นบ่ทันได้มีผู้มาเฮ็ดมาเบิ่ง
6 7 8 คือตัวเด่น
แล้วก็จุดธูป พญาดิษจุดธูปมื้อนั้น
วิ่ง ฟันที่6กับ7
ได้
นะคะ
หยังล่ะ
บนล่าง
647เด้
6 4 7บอกปู
แล้วเพิ่นจุดธูปนี่
อ๋อมันก็เลขกัน
จุดถูกตัวเดียวกันกัน7
จุดธูป
4 นะ
647 746 647 4อยู่กลาง
ค่ะ
สีแดงไปจกไหได้หมู่บ้าน6
อัน
7 5
ผู้ก็เบิ่งบ่เป็นดอก
ค่ะ
เรื่องอันธูปมันก็ได้แต่จะเอาจับเอาจังได๋จับเอาขึ้นเทิงหรือจับขึ้นใต้
แม่นอยู่
มันก็ไปได้
สลับเอาปูอันนั้นสลับเอา
มันก็ได้ครับปู
ตั้งแต่หัวแดง
มันก็ได้
ดึงปลั๊กไฟให้ผู้ด้วยเนี่ยแต่ด้านเลยนะเดี๋ยวปลั๊กออกมาได้
ท่านผู้ชมด้วยถูกหวยไปด้วยกันค่ะ
นี่บ่ค่ะ
ดึงมาดึงมาดึงมาทางหลัง
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ดึงมาดึงมา
มันเสียบอยู่ด้วยนี่มาบอกหนูดึงมันก็สิบ่ซอดหนูบอก
บ่สอดบ่สอด
มันบ่ตายดอก
มันบ่ตายดอก
เงยยันแล้วเนาะ
บ่ได้เอามืออยู่ออกเด้ดูด
ตีนตำเลยแล้ว
อื้อหือ
กินตำเขาก็ตี
เอา
จับก็ตายก็ตีนตำ
สำหรับผู้ใดที่ติดตามปูอยู่สิรู้ว่าเลขวิ่งปูเขางวดนี้เราให้6 7 8นะฮะแต่ว่าเลขวิ่งแท้ๆนั้น
มี6กับ7
6กับ7แม่แน่นอน
แต่ว่าปูมันใจ7เนาะปูเนาะ
ค่ะมั่นใจ7งวดเดียวมันก็บอกให้4งวดนั้น
มันเอาลงสองจ่อคุณต้น
ค่ะ
เพราะว่ามันจ่อเดียวที่ฉันเลิก
มันคือสิใหญ่แท้ติค่ะเอา
ก็ว่ายายแดงก็ถือ
จับคู่ให้ก็มี6 9 7 9 7 3
ได้แดง
6 4 7 1 9 3ล่างก็มี4 8 7 3 7 1 5 7 9 6 3 7เนาะครับ ผมก็ติดตามไปน้ำกันเนาะครับเอาขอให้ทุกท่านโชคดีครับสำหรับคลิปนี้สายฟ้าผ้ารวยก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมขอบคุณครับ
ค่ะ